สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาไปทานร้านลมทะเล ร้านอาหารติดชายน้ำตั้งอยู่อำเภอปากบ่อ จังหวัดสมุทรสาคร เป็นร้านอาหารติดริมน้ำบรรยากาศชิลๆ ราคาอาหารสมเหตุสมผล อร่อยสดใหม่จะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านลมทะเลนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราตั้งใจที่จะไปที่สมุทรสงครามนะไปที่แม่กลองแต่ว่ารถมันติดมาก นะวันนี้เป็นวันหยุดวันแรกนะก็เลยแวะทานข้าวก่อนมาเจอร้านนี้เป็นร้านที่แบบในเพจเขาก็แนะนำมาใช่ไหมมาเตอร์
ใช่ครับ
แล้วแบบเออน่ากินมากเมื่อกี้เราเข้ามาตอนประมาณสิบ สิบโมงกว่าๆนะจริงๆร้านเขาเปิดประมาณสิบโมงใช่ไหมแล้วเราเข้ามาสิบโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ย ตอนแรก คนไม่มีเลยแต่ตอนนี้คนเยอะมากแสดงว่าเป็นต้องเป็นร้านเด็ดแน่ๆ นะเดี๋ยวลองชิมดูว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่านะครับลมทะเลสมุทรสาครครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับวันนี้ที่เราสั่งมาก็มีต้มยำปลาเก๋านะครับมีปลาทูทอดราดน้ำปลานะ แล้วก็มีเนื้อปูก้อนนะครับอันนี้นึ่งมาแล้วก็มีข้าวผัด อันนี้เป็นชูชีนะครับแล้วก็มีหมูแดดเดียวนะน่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับที่ร้านลมทะเลนะครับผมเดี๋ยวให้น้องมาเตอร์ลองชิมข้าวเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
ข้าวแบบว่าเม็ดนี้แบบ ทำมาดีมากอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู อืม
อืม
ข้าวเขาเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ได้ ใส่น้ำปลานะถือว่ารสชาติแบบกลมกล่อมมาอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้อืม น่ะมาเตอร์ลองอันนี้
เนี่ยฮะ
อันนี้เป็นหมูแดดเดียว
เป็น ใช่ มากินกันเลย
เดี๋ยวน้องมาเตอร์ลองชิมดู
ลองชิมสิ
อืม
เดี๋ยวกินกับข้าวด้วยนะฮะ
นี่เดี๋ยวประเด่นก็จะลอง หมูแดดเดียวเช่นเดียวกันอืม นะวันนี้แบบรถติดมากที่เพื่อนๆถ้าใครจะมาเที่ยวเส้น สมุทรสงครามนี้บอกเลยว่า โหดมากโหดมาก เราเดินทางจากบ้านนะครับที่สมุทร สมุทรปราการใช่ป่ะมาที่เนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมง
อื้อหือ
แบบติดมโหฬารมาก อืม จานนี้ เป็นเนื้อปู
นี่ฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวเนื้อปูนะฮะ เมื่อกี้พ่อตักมาให้นะฮะ นะฮะ เนื้อปู รีวิวกันทุกคน
อ่ะ
เอาไปดูนะ อืม อร่อย อร่อยเกินคาด
เดี๋ยวผมลองชิมเนื้อปูก้อนราดด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคือตอนนี้คนก็เยอะมาก
ใช่ครับ
อืมอืม เฮ้ยน้ำจิ้มดีว่ะ อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
จริงเหรอ
อืม
ไหนขอลองไหม มาทุกคนมาลองกันว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน
นี่
มาดูนะทุกคนว่าอร่อยแค่ไหนแต่ต้องต้องค่อยๆจับนะเพราะว่า
แต่นิด
แต่นี้ทุกคนแต่นิดๆแต่นิดๆอ่ะ อืม อร่อย เยี่ยมครับอร่อย
ๆผมจะลองกินปลาทูทอด ปลาทูทอดราดน้ำปลา คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วปลาทูอ่ะตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
คือตอนที่เราไปที่ร้านที่ ร้านชัยครับอ่ะชัยครับที่ จังหวัดฉะเชิงเทราวันนั้นปลาทูตัวใหญ่มาก แต่ที่นี่เป็นปลาทูแท้แม่กลอง นะหน้างอคอหัก เดี๋ยวลองชิมดู เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไอตัว น้ำราด นะ แต่เดี๋ยวเราชิมปลาทูสดกันก่อนแบบไม่ต้องราดอะไรเลยว่ามันจะเป็นยังไง
อร่อยจริง
อืม ปลาทูทอดราดน้ำปลา ของเขาเนี่ยเนื้อของปลาทูกับน้ำราดมันจะออกมาพอดีอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ มีหวานหวานนิดหน่อยอ่ะ มีเค็มติดปลายลิ้นอร่อยว่ะ
อ่ะขอลอง ทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันนะ
ปลาแกะเอาของปลา
มาทุกคนมาลองกันเลย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมาเตอร์ลองปลาทูสดทอดราดน้ำปลา
มา
นี่เนี่ยกล้องนี้ อืม
ทุกคนเริ่มเลยนะสามสองหนึ่ง อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อยมากแต่อร่อยเลย
มัน มันจะออกแบบรสชาติแบบหวานๆนิดนึงเนาะ
หวานหวานเค็ม
หวานๆเค็มๆนี่จะบอกว่าน้องมาเตอร์นะ
ๆกิน อืม
เมื่อกี้บอกติดใจปลาทูอะ
ใช่ครับพ่อแบ่งให้ครับมันไม่พอครับต้องกินแบบหนึ่งตัวเองครับ เดี๋ยวมาแคะนะฮะ แกะก่อนแกะ
น้องมาวินเป็นไงมั่ง
อร่อย
น้องมาวินหนาวเหรอใส่เสื้อแบบนี้ <laughs>
ไอเชื่อมาเพื่ออะไร
ใส่เสื้อมาเพื่ออะไรครับ
กันแดด
เนี่ยเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมลองชิมต้มยำของเขานะเป็นต้มยำปลากระพงน้ำใสนะ อืมรสชาติ ออกแบบเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำเลย นะเนี่ย ดูต้มยำและเนื้อปลาเขาก็ใส่มาแบบไม่ได้งกอะไรเลยนะถือว่าดีมาก แต่ว่ารสชาติเนี่ย จะค่อนข้างเปรี้ยวเปรี้ยวนำหน่อยแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เผ็ด นี่ลองในส่วนของ ปลามั่ง
ไม่มีก้างแล้วไม่มีแล้ว
อืม เนื้อปลาดีมาก อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาหมึก ฉู่ฉี่ปลาหมึกยัดไส้ ซึ่งเขายัดไส้อะไรเข้ามา ยัดไส้ด้วยหมูสับนะ เป็นฉู่ฉี่ปลาหมึกยัดไส้หมูสับ เออ แปลกดี นี่หน้าตาประมาณอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นหมูสับอย่างเดียว รสชาติเขาจะออกกะทิกะทิอ่ะ มันจะมีความกะทิอ่ะ ออกหวานหวาน แล้วก็ไม่ได้ติดเผ็ด เนี่ย คือเท่าที่ผม ลองมาหลายๆอย่างอะ ร้านเขาจะทำออกติดหวานนิดๆนะ แต่อาหารแต่ละอย่างนะ เออ แต่มันก็บางคนที่ชอบนะ อืม อร่อยดี
อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองต้มยำกันนะ
กล้องนี้ลูก กล้องนี้มา
อ่ะคนนี่นะฮะคือน้ำต้มยำนะฮะ
เผ็ดปะ
มันแบบรู้สึกว่ามันจะเปรี้ยว
อืม
ตามที่ป้าบอกเลยครับ
อืม
อร่อยไม่เผ็ด แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่ครับแล้วมาลอง
แต่ว่าจะเปรี้ยวนำ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มาลองปลากัน เลย อือหือ อร่อยมาก
ปลาจะสดนะ คือน้องมาเตอร์ ปกติเขาจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ นี่ก็ถือว่าเผ็ดสำหรับเขาแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบ เผ็ดโดดมาก เด็กกินได้ เป็นร้านที่แบบ friendly ต่อเด็กเหมือนกัน นะ ทั้งบรรยากาศทั้งอาหาร รสชาติเขาจะไม่ได้แบบเผ็ดมาก
ทุกคนมาดูวิวกันนะฮะวิวก็เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับเป็นแม่น้ำอะไรทุกอย่างนะฮะ
อืม วิวดีบรรยากาศดี แต่ตอนนี้เรามาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะ ลมเย็นมาก สบายสบาย ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลย ดีครับ บรรยากาศดี คิดว่าถ้าตอนเย็นๆเนี่ย ตอนแบบ ประมาณช่วง ห้าโมง หกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะบรรยากาศชิลมากฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยว ป้าเด่นก็จะทานไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้เรากินไปเท่าไหร่ แต่ข้าวผัดปู โอ้โห ดูเพื่อนๆ จานใหญ่มาก ใหญ่ประมาณศอกนึงอะ ศอกนึงเลยนะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าวันนี้กินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ลมทะเลร้านลมทะเลนะ อยู่เส้นสมุทรสาคร ปากบ่อนะครับผม ก็วันนี้นะครับที่เรามาที่ร้านอาหารลมทะเลนะ ก็อยู่ที่สมุทรสาครนะ อำเภอปากบ่อนะ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เออเป็นทางที่แบบเขาต้องตั้งใจต้องตั้งใจเข้ามาเหมือนกันนะ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย ถือว่าคนเยอะมากนะเต้คนเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราทานไปทั้งหมด นะครับพันห้าร้อยสี่สิบ นะ ก็มีน้ำแข็งสองใช่ไหมน้ำอัดลมสองนะ หมูแดดเดียวเนี่ยร้อยห้าสิบบาท ข้าวผัดจานใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ต้มยำปลาเก๋าสองร้อยสี่สิบหม้อไฟด้วย ฉู่ฉี่ปลาหมึกยัดไส้สองร้อยสี่สิบ ปลาทูทอดราดน้ำปลาหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็เนื้อปูนึ่งสี่ร้อยยี่สิบบาทนะทั้งหมดพันห้าร้อยสี่สิบแล้วก็รับโอนด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อนะมาเตอร์นะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย